นี่ลูกนี่แข้งนี่
แกง
มันตำเชื่อม เดี๋ยวก็เอาที่ร้อนว่าสบาย เอาไปเลย
ปืนลองชิมเลย เอาขนาดไหนเดี๋ยวรอขนาดไหน
เอาไว้นิ่มว่านี่แต่เดี๋ยว
อันนี้ว่านั้น
ไอ้นี่บ้านเชื่อมได้ แข้งต่างๆนะนี่นะ นี่ปีไปอ่านบัวตึงลูกเลือดในซังนี่มันออกมาจากหูมัดวันนี้หาตาคือไม่เคยดี
ไม่ปื้อเลยลูกๆล้านๆปีน เล่นโยกกันได้
อันนี้มันก็ส้มลูกกันเลยนะต่อลูกเล็ก
อ๋อ ช่วยช่วยช่วย
น้องเวลามันทำก็ไม่ซับตูดเป็นนี่ไง ซึ่งนี่ผีทำมันผีต้องซับตูดมันก่อนเอาโต๊ะมือเหมือนกันนะลูก ตกใจเม็ดว่านิ้วขาดเนี่ยจึงไปกำว่าแม่มือไปยายเล่ว่ะ ขาดเดียว
กุมเดี๋ยวกับรถเลยไปเลยตัวล่างลบมากุม
อ๋อตัวล่างล้อมือเดียว ไม่เห็นไหมค่ะไม่ค่ะตัดหญ้า
เอา ครับขอบคุณครับ เรียกว่าได้